ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยคือรู้เลยว่ารกมากมือใหม่ควรเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับการแวกคิ้วเพราะว่ามันจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นสวยมากสวยสักคิ้วเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพิมก็ลืมว่าตัวเองพูดเปิดยังไงต้องพูดว่าวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะพิมจะพาเพื่อนๆไปแวกคิ้วกันนะคะคือพิมไม่เคยแวกคิ้วมาก่อนเลยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าพิมทำคิ้วเฮียคิ้วหรือเปล่าแต่ว่าทุกๆครั้งนะคะพิมก็กันคิ้วเองนะคะตอนนี้ก็คือรกมากๆนะคะให้ดูคิ้วกันดูดิทุกคนคือมันรกมากอะมันรกแบบเห็นได้ชัดเลยอะเดี๋ยวซูมให้ดู ดูดิ เนี่ยคือถ้ามองไกลๆอะอย่างที่บอกเนาะมันก็เห็นแล้วว่ามันเป็นทรงมันสวยพิมเขียนเองอะมันเลยดูเป็นทรงนะคะแต่ว่าถ้ามองใกล้ๆเนี่ยคือรู้เลยว่ารกมากแล้วแน่นอนพูดถึงเรื่องคิ้วก็นึกถึงที่ไหนไม่ได้นะคะนอกจาก Anastasia เลยจ้าวันนี้นะคะพิมก็จะไปแวกคิ้วที่ Anastasia นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงวันนี้ที่พิมมาทำนะคะก็คือสาขาเมกะบางนานะคะตอนนี้เนี่ย Anastasia มีด้วยกัน6สาขานะคะตามนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงนะคะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนว่า Anastasia มิอาเล่นะคะซึ่งก็เป็น Anastasia เนาะแต่ว่าตอนนี้เขามีการเปลี่ยนชื่อนะคะส่วนการจองนะคะพิมก็จองจากแอปพลิเคชันนี้เลยเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีสาขาให้เลือกนะคะอย่างที่พิมบอกนะคะว่ามี6สาขาเนาะอย่างพิมเลือกเมกะบางนานะคะพิมก็กดไปที่เมกะบางนาแล้วก็ book now นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นวันที่แล้วก็เวลาให้เราจองเนาะเราก็กดเลือกเวลาไปนะคะเขาก็จะมีถามว่า do you want to choose staff นะคะเราก็สามารถเลือกพี่ๆพนักงานนะคะที่จะทำให้เราได้เผื่อใครที่เคยทำกับคนไหนมาแล้วนะคะเราก็ติดใจนะคะเราก็อาจจะเลือกพี่ๆคนเดิมได้นะคะ next ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะแบบ select service นะคะว่าเราจะทำอะไรอย่างพิมพ์เนี่ยวันนี้พิมพ์ทำ eyebrow treatment special นะคะพิมพ์ก็กดเลือกไปนะคือ treatment special เนี่ยเขาก็จะเพิ่มมา200 บาทนะคะมีการมาร์กสาหร่ายมาด้วยเนาะพอเราเลื่อนลงมานะคะก็จะมี option เสริมนะคะถ้าเราจะเลือกอันไหนเนี่ยเราก็กดเพิ่มไปได้เลยแล้วก็กด next นะคะก็ confirm booking ไปเลยตอนนี้นะคะพิมก็ถึงที่ Anastasia แล้วอยู่ตรงชั้น1นะคะตรงโซนธนาคารนะคะตรงข้ามไทยประกันชีวิตนะจ๊ะบรรยากาศร้านก็แบบเป็นบรรยากาศสบายๆนะคะพิมทำห้องนี้ ห้องก็คือแบบส่วนตัวไม่ต้องกลัวเลยว่านอนแวกแล้วจะมีใครมาเห็นนะคะ โอเคเดี๋ยวไปทำกัน
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ Anastasia มิอาเร่ของเราเนี่ยค่ะจะเป็นการออกแบบคิ้วโดยคำนึงถึงโครงสร้างของกระดูกกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ face balance บนใบหน้ารวมทั้งเส้นขนนะคะเพื่อให้ได้เรียวคิ้วที่ดูสวยสมบูรณ์แบบในทุกมิติแล้วก็เหมาะกับใบหน้าแต่ละบุคคลมากที่สุดนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันก่อนนะคะว่าอยากได้ทรงคิ้วแบบไหนคือเหมือนกับเป็นการวิเคราะห์ไปก่อนนะคะว่ารูปหน้าเราเหมาะกับคิ้วแบบไหนอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวขอคุยกันแป๊บนึงนะจ๊ะก่อนมาแว็กอาการอย่าถอนแล้วก็อย่าเพิ่งเลเซอร์เหรอคะ
ใช่อย่าเพิ่งเลเซอร์ IPL อะไรพวกตัวพวกเลเซอร์
เพราะว่า
IPL พวกเนี้ยค่ะเขาจะทำให้ผิวบางแล้วเหมือนมาโดนแว็กแว็กเราจะเป็นแว็กอุ่นๆมันก็จะเสี่ยงพวกทำให้ผิว
อ๋อ
burn ผิวลอกอะไรประมาณนี้
ได้ค่ะ
ค่ะ ญาตนะคะ
อันนี้คือลบคิ้วนะคะ แล้วก็ดูขนคิ้วจริงทรงจริงเนาะ
จริงๆเป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าของพิมพ์ที่พิมพ์กังวลเพราะว่ามันแบบมันไม่เท่ากันเลยอะ
ไม่เท่ากันสองข้างใช่ไหมความไม่เท่ากันของคิ้วเนี่ยค่ะมันจะเป็นปกติของทุกคนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเส้นขนที่เขาขึ้นเนี่ยค่ะเขาก็จะขึ้นตามแนวกระดูกบริเวณนี้ก็วันนี้จริงๆแล้วคุณพิมพ์อยากให้เราปรับคิ้วสองข้างให้เขาดูใกล้เคียงกันใช่ไหม
ใช่ไหม อืม อืม ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วก็ตามรูปคิ้วเนาะเขาจะสวย
นี่นะคะพิมว่าตรงเนี้ยมันเหมาะกับแบบว่ามือใหม่ใครที่แบบว่าอยากเขียนคิ้วสวยๆแต่ว่ายังเขียนคิ้วไม่เป็นแว็กเนี่ยมันก็จะได้ทรงที่สวยแล้วก็เข้ากับรูปหน้าเรานะคะแล้วเวลาเขียนเนี่ยก็จะเขียนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้นะคะก็คือออกแบบทรงคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือใช้การวาดเอาเพื่อที่จะดูว่าเราจะเอาทรงคิ้วแบบไหน แล้วก็ตรงไหนที่ไม่ได้อยู่ในกรอบก็คือเราจะแว็กออก เราก็จะเอาบริเวณนี้ออกไปนะคะ
ข้างซ้ายนะคะ เจ็บกว่าขวานิดนึงเนาะเส้นประสาทอยู่ซ้ายนะคะ
เจ็บกว่าจริงๆด้วยค่ะ สวยเลย งงมาก ตอนนี้ก็คือถึงขั้นตอนมาร์คสาลายนะคะ ก็จะเย็นๆมาเพื่อแบบกระชับรูขุมขนนะ แล้วก็ทำให้ขนขึ้นช้า อันนี้คือหลังจากที่แว็กเสร็จมาร์คเสร็จนะคะ จะเห็นว่ารอยแดงเนี่ยลดลงไปเลย คือมันดูเป็นระเบียบมากขึ้นเยอะหน้าเราดูเป็นระเบียบมากขึ้นเลยอะแล้วก็จะถึงขั้นตอนเขียนคิ้ว ไม่ต้องห่วงนะว่าแว็กเสร็จจะกลับไปแบบดูโลนๆไม่ใช่นะคะเขามีเขียนคิ้วนะ
ก็เดี๋ยวจะสอนเขียนคิ้วให้ด้วยค่ะจะได้กลับไปเขียนเองที่บ้านได้เนาะ
เป็นเลิศนะ
จริงๆคิ้วที่สวยงามอะค่ะเขาก็จะประกอบไปด้วยไล่ขนเส้นขนแล้วก็เรียวคิ้วนะคะใช้ไฮไลท์ทำให้เป็นกรอบตรงช่วงหางคิ้วอะค่ะเพื่อที่จะให้หางคิ้วเราดูชัดขึ้น
สวยมากเหมือนสักคิ้วเลยค่ะด้วยความที่สีที่เขียนคิ้วมันเป็นสีที่เข้ากับสีผมรู้สึกว่ามันแบบมันเหมือนเป็นคิ้วจริงๆเลยอะค่ะแล้วพอทุกอย่างมันดูเป็นระเบียบไปหมดอะเหมือนคนแบบสักคิ้วเลยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยมากตอนนี้พิมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับการไปแวกคิ้วที่ Anastasia มิอาเล่นะคะบอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะทั้งการบริการบรรยากาศในร้านนะคะแล้วก็คำแนะนำต่างๆนะคะก็คือดีมากๆเลยสำหรับคนที่ทำครั้งแรกแบบพิมนะคะมันเจ็บแบบทนได้มันจะจี๊ดๆแค่นิดเดียวตอนที่เขาดึงแว็กออกเนาะแค่นั้นเลยนะคะแนะนำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับใครที่อยากทำเนี่ยจองผ่านแอปพลิเคชันนะคะอย่างที่ต้นคลิปได้บอกไปนะคะจองง่ายมากๆแล้วก็มือใหม่นะคะควรเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับการแวกคิ้วเพราะว่ามันจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นดูดิเขียนนิดเดียวก็คือเป็นทรงสวยแล้วนะชีวิตดีขึ้นเยอะนะคะเราสามารถเขียนตามทรงคิ้วไปได้เลยแล้วก็ฝึกมือสำหรับมือใหม่ด้วยเขียนไปเรื่อยๆจับจุดได้เองแล้วก็จะเขียนเก่งขึ้นเองนะคะทำได้ถี่แค่ไหนนะคะก็คือเดือนละครั้งนะอาจจะรอให้แบบคิ้วเราขึ้นให้เต็มที่ก่อนแล้วก่อนมานะคะก็อย่าไปเลเซอร์อย่าไปโกนอย่าไปถอนเขานะคะก็คือปล่อยให้มันมาแบบนั้นเลยรกๆเดี๋ยว Anastasia มิอาเล่เขาจะจัดการให้เองนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะพิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็ถามมาได้ที่โซเชียลมีเดียข้างบนเลย หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปได้หมดนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย วันนี้นะคะพิมต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ไปกับคิ้วสวยๆจ้า